ครับผม ท่านที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดังต่อไปนี้ครับ ไมเกรนกรดไหลย้อนนะครับผมเป็นภูมิแพ้ริดสีดวงความดันเบาหวานนะครับผมนะครับ ขอแนะนำเลยครับ นี่ โสมรสกาแฟนะครับ หรือว่ากาแฟโสมนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็นูทรีพัทข้าวโอ๊ตห้าหมู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยพวกเหน็บชานิ้วล็อกนะฮะเป็นไมเกรน ตัวนี้จะช่วยได้ครับเป็นข้าวห้าหมู่ แต่วันนี้ครับเราจะนำมาสองอย่างมาผสมกัน เพราะว่าส่วนตัวแล้วนี้ ดื่มเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวมาชมกันเลย นี่ นะครับ สองอย่างผสมกัน สุดยอด นี่ครับอ่าเรานำสองอย่างมาผสมกันเลยนะครับ ดื่มเป็นประจำนะครับ จะทำช่วยให้สุขภาพเรา แข็งแรง เพราะว่าโสมตัวนี้นะครับผมก็นอกจากจะไปช่วยในเรื่องของอ่าสุขภาพต่างๆ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของขับล้างไขมันในเส้นเลือดใช่ไหมครับ ปกติแล้วเวลาเรา สารพิษสารอาหารเข้าไปเนี่ย มันจะมีพวกไขมันสิ่งซึ่งสิ่งที่ เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่รู้มันจะไปสะสมเนี่ยโสมตัวนี้ครับจะไปช่วยค่อยๆขับล้างไขมันในหลอดเลือดหลอดเลือดมานะครับผมเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับผมสุขภาพดีไม่มีขายนะครับ อยากได้ต้องดูแล